5สวนน้ำร้างที่หลอนที่สุดในโลก คุณกล้ากระโดดลงน้ำนิ่งๆ ในคลิปสุดท้ายไหม คอมเมนต์เลยว่าคุณกล้าลุยที่ไหนบ้าง แต่ก่อนอื่นกดไลค์กดติดตามก่อนวิดีโอจะจบ และโชคดีจะวิ่งเข้าหาคุณในสัปดาห์นี้สวนน้ำร้างในลุยเซียนา ตอนแรกดูเงียบสงบดี แต่พอรู้ว่ามีน้ำขังอยู่ตั้งแต่สมัย MySpace ฮิตๆผมขอบายกอปากาบาน่าที่กรุงเอเธน เด็กชายวัย 13 ปีเสียชีวิตที่นี่ บรรยากาศหลอนระดับผีสิง ไม่เอาละขอลาก่อนสวนน้ำอควาพาร์คในโปรตุเกส ตอนกลางคืน เหมือนวิญญาณจะถลายลงสไลเดอร์แทนคน ให้ feel สกูบิดูเวอร์ชั่นสยองเมาอีแซนรีสอร์ท นี่มันสวนน้ำในร่มที่โคตรหลอน เหมือนที่นี่พนักงาน lifeguard หายไปอย่างไร้ร่องรอยทูเตียนเลกวอเตอร์พาร์คเวียดนาม รูปปั้นมังกรกลางสระหน้าตาของมันเหมือนจะสาปคุณทันทีที่มอง น้ำนิ่งๆนั่นเหมือนกำลังรอเหยื่อ คุณจะกระโดดลงไปไหม ไม่หรอกมั้ง